โอ้โหตัวใหญ่มาก คนโบราณเขาบอกว่าเป็นกึ่งเทพนะ ในตำนานที่ว่าเขาบอกว่าเป็นครึ่งคนครึ่งนกอินทรีเพิ่งมีความรู้ตรงนั้นนะ เพราะว่า ลูกผสมกับนกอินทรี แล้วสมัยโบราณเนี่ยเขาว่า พระนารายณ์ พระนารายณ์หรือว่าคนถ้าคนโบราณเขาอยู่ในตามข้าราชการพวกโฉนดที่ดินน่ะ เป็น ความมีอำนาจผู้ทรงพลัง คนโบราณเขาบอกนะ สังเกตได้จะมีอยู่ตามธนาคารตามแบงก์อะไรพวกนี้แล้ว บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ตาราชการจะมีครุฑหมดเลย ที่บอกไว้ความยิ่งใหญ่ มีอยู่บนธงชาติและราชการพวกนี้ก็มีนะพวกเนี้ย คนโบราณเขาบอกว่ามาจากไอ้ กระยะกระ ปะมุนี และนางวินตา ความเชื่อเขาว่าหรือว่าเขาเขาว่ากันมาเขาเกิดจากฤาษี แต่เขาว่ามัน เขาจะมีอริของเขา จะไม่ลงรอยกับพญานาคเขาจะสู้กันประจำ เจอพญานาคเขาสองอย่างเขาจะสู้กันในในนี่ตำนานของโบราณนะเรื่องเล่าเขาเขาว่าว่ากันมาเนี่ย คือ มีพละกำลัง ช่วยคุ้มครองอ่ะคนโบราณเขาบอก ถ้าหน้าธนาคารอะไรพวกเนี้ย บ้านไหนถ้าตรงตรงกับ ธนาคาร เพราะว่าบางทีคนโบราณเขาบอกถ้าตรงตรงในบางทีมันดูดเงินเลยนะ ความแรงของ ของธนาคารบางคนเขาเอาไป เอาไปไอ้ ไม่ติดแก้เคล็ด ตามแยกตามอะไร กันพวกผู้ผีพูดผีปีศาจ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเสริมบารมี เห็นไหม ใหญ่ไหม ในคนโบราณเขาบอกว่าเนี่ยบิน บินได้เร็วมาก ความไวในการบินเขาลูกผสมนกไอ้ไอ้นกอินทรีนะ แล้วทำให้ คุ้มครองเรา ให้ปลอดภัย แก้คุณไสย อะไรอย่างเงี้ย คนโบราณเขาส่วนใหญ่เขาเอาไปแก้พวก สิ่งลี้ลับอาถรรพ์พวกเนี้ย ที่ไหนเฮี้ยนเฮี้ยนอย่างเงี้ยถ้าเขามีเป็นรูปครุฑหรือว่าเป็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนี้ถึงก็สูง ตึกสองชั้นนะ ความใหญ่ของตัวเนี้ยเขาบอกว่า บางท่านเขาก็บอกเป็นผู้แบกภาระหนัก แล้วก็บางที ก็จะมีคำ <coughs> คำคล้ายๆคำ ให้กำลังใจหรือว่าให้พรเนี่ยว่า คนทำอะไรถ้าสมมติว่าล้มเหลวอย่างเงี้ยถ้ามีแบกเมียไว้อะ จะทำให้สำเร็จ ตามประสงค์ เพราะว่า ความสำเร็จที่ว่าคนอยากจะ ได้ ไม่มีใครสามารถต้านทาน ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ ชื่อ อีกชื่อหนึ่งของเขาของครุฑเนี่ยก็มีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า สุบรรณ ซึ่งเขาแปลว่ามีปีกอันงดงามหรือว่า ปีกอันงดงามหรือว่าขนวิเศษ นี่แหละ เป็นชื่ออีกชื่อชื่อหนึ่งที่ก็คุยกัน ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราถ้าในเมืองไทยนะที่บอก สังเกตถ้าธงธงรถประจำที่ว่าพระมหากษัตริย์นั่งอ่ะ ก็จะมี เป็นรูปครุฑ ตาครุฑเนี่ย ตาครุฑเลย สังเกตเลยแล้วที่ประจำเอกสารทุกอย่างหรือว่ารอบข้างในเกี่ยวกับ คนใหญ่คนโตก็จะมี พระนารายณ์ตอนนั้นสมัยยุคนู้น พระพระนารายณ์นี่เดินทางมันก็เป็นก็ถือว่าใช้ขี่ครุฑนะ จากเรื่อง โบราณของ บ้านเราเนี่ย ก็คือเป็นพาหนะของพระนารายณ์นี่ไปไหนนะคือเป็นผู้ทรงพลัง ผู้ทรงพลังผู้มีอำนาจ เนี่ยหุ่นตัวนี้ก็ทำมาเนี่ยดูสิ เราก็เคย เคยทุกวันนี้เมื่อก่อนเราดูเราก็คิดว่าเป็น เป็นไก่หรือเป็นอะไรตอนสมัยตอนที่เราไม่มีความรู้แต่พอตอนหลังเริ่มศึกษาดูที่เคยพูดไว้ตั้งแต่เบื้องต้นก็คือ ร่างกายเป็นมนุษย์ ผสมนกอินทรี นกอินทรีก็ทราบอยู่ สหรัฐอเมริกาก็ใช้เป็น อ่าเป็นเครื่องหมายธงชาติของเขา ความมีอำนาจความแข็งแกร่ง เรื่องราวเขาบอกอ่ะ นี่การแต่งตัวนี่ก็ ดูเลยเป็นผ้า มีปีกเห็นไหม ร่างกายเป็นคนเนี่ยมีมีซิกแพคด้วย มีกล้ามด้วยเห็นไหม หน้าเป็น นก หน้า คล้ายๆผสมมันลูกผสม เห็นไหม ขานี่ก็ส่วนขานี่ก็เป็นคล้ายๆขนนกอ่ะเออถ้าดูเหมือนเกล็ดนะบอลมันแต่มันจริงเป็นขนนกอินทรี เนี่ยปีกก็นกอินทรี จากเรื่องราวที่เรา ได้รู้ เห็นไหม ขานี่มีเกล็ดนะเหมือนขาไก่อ่ะ <laughs> แต่นี่คือคือเขาถอดมาจากที่บอกไว้ นก คนบางที บางทีตามไม้คนโบราณหรืออะไรพวกเนี้ย เป็นเรื่องราวที่ลี้ลับที่ว่าเป็นอัปมงคลหรืออะไรพวกเนี้ย บางทีเขาจะเอาเหรียญนะไปฝังก็อยู่ในตามไม้เช่นไม้ตะเคียนหรือไม้ที่ว่า เรื่องราวของ คนที่ว่า เกิดในสิ่งที่มันลี้ลับที่ว่าเขาจะแก้อาถรรพ์กัน แก้อาถรรพ์ กับสิ่งที่ มงคลมงคลนี่ก็ บางครั้งบางบ้านบางบางหลังที่ถ้าไป ไปหัน หันเจอครุฑนี่นะ อย่างธนาคารอย่างเงี้ย บางทีเขาถือมาก บางทีเขาบางที่นี่เขา เขาย้ายบ้านหนีเลยนะ ส่วนใหญ่เขาจะ กลัวพลังอำนาจของตรงข้ามกับที่ครุฑหรือบางคนเขาก็ไปใช้อยู่หน้าบ้าน เขาเอาเป็นรูปเอาเป็นตัวเลยนะเป็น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 หุ่น แขวนมาเลยบางทีทางเคยเห็นอยู่ทางสามแพร่งอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันเป็น แต่มันมันกันใช้เป็นพลังกันพวกภูตผีปีศาจเขาก็จะกันดีมาก ภูตผีปีศาจพวก เสริมบารมี เสริมบารมีมีให้มี แปลงโชคแต่แต่ถ้าเราหันตรงข้ามก็จะตรงกันข้าม เป็นพลัง ส่วนใหญ่ที่มีมีก็คือ ที่ทราบกันไว้ก็ ทางราชการทุกอย่าง ก็จะมี แล้วก็ เครื่องหมาย ของทางในวังพวกนี้ เราไปดูได้เลยว่า พระที่นั่งของโบราณโบราณทุกอย่างอะไรก็จะมีเกี่ยวกับครุฑ แล้ววันนี้เราก็มาเห็นภาพกันใกล้ๆแล้วว่า ครุฑนี่สรรพคุณหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นไงแล้วก็ ใช้ในการ ทำไมถึงใช้อะไรคืออะไรก็คือธนาคารเนี่ยที่บอกไว้ ที่มาของครุฑและ การใช้ของของคน